สวัสดีวันพุธที่ สิบ มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็ยังอยู่ในช่วงต้นเดือนของต้นปีมังกรทองนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดี สุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งใดสมปรารถนานะคะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนจะดูแลสุขภาพ กินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ แล้วก็เลือกสิ่งดีๆที่ที่ทำให้ชีวิตพัฒนาขึ้นนะคะ เป็นคิดดีทำดีพูดดีนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศโรงรถคลาสสิกนะคะ ก็ของท่านบัญญัติพัฒธรรมนะคะ ก็มีรถทั้งรุ่นเก่ารุ่นกลางนะคะ ให้ผู้ที่สนใจนะคะ ก็มาติดต่อท่านได้นะคะ หมู่บ้านชิดชนนะคะ ถนนบางเวกจรัญสนิทวงศ์แขวงเขตแขวงเขตตรงนี้มันเรียกว่าเขตภาษีเจริญหรือแขวงภาษีเจริญนะคะ แล้วก็เขตบางแคค่ะ ถนนด้านข้างจะเป็นด้านหน้าที่ทางเดอะมอลล์บางแคก็จะเป็นถนนกาญจนวนิชค่ะ ส่วนเส้นพุทธมณฑลสายหนึ่งก็จะเป็นเส้นเส้นเส้นพุทธมณฑลสายหนึ่งเข้ามาก็จะเจอจะเจอกำลังก่อสร้างโรงพยาบาลนะคะของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะ แล้วก็เลยเลยคลองบางด้วนเลยคลองคิกคิกแก้งนะคะ แล้วก็เข้ามาตรงนั้นจะเป็นแยกแยกเอ่อแยกไปถนนบรมราชินีเลี้ยวเลี้ยวจากพุทธมณฑลสายหนึ่งนะคะ ก็เลี้ยวมาเส้นที่จะไปถนนกาญจนาภิเษกนะคะค่ะ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งรู้สึกว่าจะออกไปจรัญสนิทวงศ์ปิ่นเกล้านะคะอ่าค่ะ ก็วันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศในหมู่บ้านชิดชนมาฝากนะคะ ก็บรรยากาศก็สบายๆร่มรื่นค่ะลากันไปด้วยเพลงให้กำลังใจนะคะ จะชาตินี้ชาติไหนหัวใจฉันมีเพียงเธอ กลับมาได้เจอด้วยพรหมลิขิตผูกพัน ต้นไม้ประตูแจกันดินทรายต้นไม้ ใหญ่ แก้วน้ำจานชามบันไดโคมไฟที่สวยงาม ดอกบัวละริมทางเดิน ต้นหญ้าอยู่ในสนาม บ้านนี้จะมีความงามได้ หากไม่ถ้าไม่มีเธอ เพราะเธอคือทุกสิ่ง ก็ ลากันไป ด้วยภาพบรรยากาศสวยๆ เสียง ไม่เอ่อไม่มี <laughs> เรียกว่ามีดนตรีประกอบนะคะ ก็ใช้เสียง เสียงธรรมชาติเลย เสียงตอนณเวลาตอนนี้ด้วยนะคะ ก็วันพุธที่ สิบ มกราคมปี สองห้าหกเจ็ด ค่ะ ที่บ้านชิดชนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ